สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาดูหลักสิบล่างสูตรเก่าของเราที่เดินยาวมามากเลยนะคะ สูตรเก่าของเราหลักสิบล่างนะคะ เขาเคยไปหลักหน่วย เขาเคยไปหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ไปหลักหน่วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดินมากี่งวด4 งวดแล้วก็ไปหลักหน่วยอีกนะคะ ส่วนงวดนี้ กลับมาหลักสิบนะคะท่านผู้ชม เรามาดูหลายสูตรเลยท่านผู้ชมเรามาดูไอ้ที่สูตรไหนเข้าบ้างเรามาดูกันอยู่หลายคลิปนี้มีหลายสูตรนะคะ ออกที่14นะคะ14ก็ เข้าที่เลข1นะกลับมา หลักสิบแล้วนะคะท่านผู้ชม กลับมาหลักสิบแล้วนะคะมาดูงวดนี้กัน ว่าจะออกตัวไหนเนาะ แสนเดี๋ยวนะ มาท่านผู้ชม4บวก9ก็เป็น5บวก9ก็เป็น14นะคะ เอา4มาวาง4 5 9ค่ะท่านผู้ชม ก็ยังไปชนกับ เมื่อกี้ อะไรนะเด่นล่างของเรา มี8มี5ใช่ไหมคะมี8มี5นะก็อันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ หลัก10นะคะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมา10หรือมาหน่วยนะคะแต่เราก็ต้องกลับนิดหนึ่งนะคะเวลาเราไปซื้อนะคะเรามาดูอีกสูตรค่ะ มาดูอีกสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เขาเป็นหลักสิบล่างนะคะแต่งวดนี้มาทำไมเขียนเลข2เหมือนกันเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไม่ต้องจำแต่เบอร์ไม่ต้องจำแต่สีนะคะ อันนี้ มาเข้ากลับมาเข้าอะไรนะ หลักหน่วยนะคะความจริงเขาเป็นหลักสิบนะคะเห็นไหมคะอีกสูตรหน่วยเป็น10 10เป็นหน่วยนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องกลับกันนิดหนึ่งนะคะ มาดูงวดนี้กันว่าตัวนี้เขาจะชนกับตัวไหนบ้างนะ5 5นะคะ5บวก ก็เป็น9อ่ะท่านผู้ชม ลงท้ายเลข9นะคะเอา9มาวางนะ9 0 4 6นะคะ นี่ไม่ชนเหรอชนไหมอ่ะ แต่ นี่เก็บสถิติไว้ก่อนประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยนะหลักหน่วยแต่เขา ไปเข้าหลักสิบ นั่นอย่างนั้นนะท่านผู้ชมปวดหัวแบบนี้แหละเวลาเราให้เขาเข้า หลักหน่วยเขาไม่เข้าเขาไปเข้าหลักนี้เลย เขาไปเข้าหลักสิบนะคะ มันไม่มีอะไรที่มันจะอยู่ คงที่อยู่นานๆนะคะมันก็ กระโดดไปกระโดดมานะคะ เราก็ต้องเอามาเทียบชนหลายๆสูตรนะคะท่านผู้ชมมาดูงวดนี้กันค่ะ งวดนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น ตัวเก่านะคะท่านผู้ชมตัวเก่า1นะคะ1 3 5 7เพราะฉะนั้นก็ยังชนกันที่ เลข5กับเลข7อยู่นะคะเลข7เมื่อกี้ที่ว่าเป็นอะไรนะ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมตรงนี้พี่ช้างลืมดูนะมีเลข7ด้วยนะคะตรงนี้ก็ยังมีอีกนะคะ นี่จะเป็นหลักหน่วยนะโอเค เพราะฉะนั้นเขาก็ยังชน เลข5นี้อยู่นะคะ ก็อีกสูตรนี้ แต่เราค่อยมาเทียบชนตัวอื่นกันนะคะ อันนี้เขาเดียวเขาไป สูตรนี้น่าจะเป็นหลักสิบเปล่าน่าจะเป็นหลักสิบนะเขาน่าจะมาหลักสิบอะท่านผู้ชมหลักสิบนะเดี๋ยวเราค่อยไปเทียบชนตัวหลักสิบกันนะคะ มาดูอีกสูตรนี้ค่ะ ท่านผู้ชมงงไหมลายตาม <laughs> เรามาดูอีกสูตรนี้จะเป็น1 4นะคะนะเห็นไหมคะสูตรนี้ก็เช่นกัน เขาเป็นหลักหน่วยนะงวดที่แล้วเขามา หลักสิบเป็นแบบนี้ มันเบอร์แบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วเขามาหลักสิบนะคะ แต่งวดนี้กลับมาหลักหน่วยเหมือนเดิมนะ นั่นแหละพี่ช้างถึงเอามาลำเลียงมาวางไม่ถูกเพราะว่าหลักหน่วยเป็นหลักสิบหลักสิบเป็นหลักหน่วยไม่รู้สับสนกันไปหมดเราก็เอาวางเป็นหลักหน่วยใช่ไหมคะเราก็ต้องเอาไปเทียบชนหลักหน่วยมันก็เลยไม่เหมือนกันมันเป็นแบบนั้นนะท่านผู้ชม ก็เลยรู้ว่าหลายๆคู่ไปนะคะถ้าสมมติว่าเขาหลักหน่วยก็หลักหน่วยหลักสิบก็หลักสิบเนี่ยเราไม่ต้องจับหลายคู่เลยนะคะ อันนี้จะบวกกัน4ครั้งก็เป็นเลข4นะคะ นี่ก็บวกกัน4ครั้งก็ ลงท้ายเลข4นะคะ4 4ก็เป็น8นะ8บวก2คงที่ก็เป็น0นะท่านผู้ชม0เอา0มาวาง0แล้วก็2 3อันนี้เป็นหลักอะไรหลักหน่วย หลักหน่วยแต่ไม่ชนตัวนี้แล้วนะท่านผู้ชม นะพี่ช้างคิดว่าเขาน่าจะมาหลักสิบแล้วแหละ เขาน่าจะมาหลักสิบแล้วแหละ เพราะอันนี้เขาเคยไปหลักสิบนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราค่อยไปเทียบชนอีกสูตรเราชนไหนนะ สูตรนี้ ที่ว่าสูตรนี้ไม่ชนหลักหน่วยล่างนะ แต่เขาชนกันที่อันนี้เห็นไหมคะ นะเขาชนกันนะคะสองสูตรนี้งวดที่แล้วเขาก็ชนกันนะคะ2กับ4นะ2กับ4อันนี้ก็ชนนะคะ ส่วนงวดนี้เขาชนกันตัวเดียวนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็เป็นตัวเด่นไว้ก่อน ตัวเด่นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูอะไรนะ เดี๋ยวค่อยมาดูเทปชนอีก เดี๋ยวค่อยมาดูสองตัวตรงอีกนะคะ โอเค มีประมาณนี้ ขอให้ท่านผู้ชมจงดูดีๆ แล้วก็แยกแยะให้ออกนะคะ พอดีมันมีหลายสูตรก็ลายหูลายตาไปหมดนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ